แม้จะขับรถด้วยความระมัดระวังและเคารพกฎจราจรมากแค่ไหน แต่ในบางครั้งเราก็อาจเผลอทำผิดกฎจราจรโดยไม่รู้ตัว จนได้ใบสั่งจราจรมาไว้ในครอบครอง
อ่ะ ตัวเอง นี่ของตัวเอง
เฮ้ย นี่มันใบสั่งนี่เธอ โดนใบสั่งที่ชลบุรี แล้วเราจะไปจ่ายที่ไหนอะเธอ
โอ้ยตัวเอง ตอนนี้เขาสามารถจ่ายในออนไลน์ได้แล้วจ้า
หืมเหรอ
ด้วยบริการรับชำระค่าปรับผ่านระบบออนไลน์หรือ e-Ticket จากความร่วมมือของธนาคารกรุงไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกรมการขนส่งทางบก ทำให้คุณจ่ายค่าปรับได้สะดวกทุกที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ e-Ticket ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อทำการตรวจสอบใบสั่งจราจร หากมีข้อข้องใจหรือหลักฐานไม่ตรงกับข้อกล่าวหา ในระบบจะมีข้อมูลของผู้ออกใบสั่งให้สามารถสอบถามได้ เมื่อตรวจสอบการค้างชำระค่าปรับเรียบร้อย ก็สามารถชำระค่าปรับทาง e-Ticket ผ่านบัตรเครดิตและบัตรเดบิต สถานีตำรวจทั่วประเทศ แอปเป๋าตัง KrungthaiNEXT สาขาธนาคารกรุงไทย ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย โมบายแบงกิ้งของทุกธนาคาร หรือจุดรับชำระที่มีเครื่องหมาย พี ที เอ็ม ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด หากไม่ชำระค่าปรับตามเวลาที่กำหนด อาจจะมีผลต่อการทำความผิดอื่นๆ
เอ๊ะ ทำไมเขาโดนบันทึกแต้มด้วยอะตัวเอง
อ๋อ ก็ทุกครั้งที่เราทำผิดอ่ะ เราจะโดนบันทึกแต้ม และถ้าโดนบันทึกแต้มจนเหลือศูนย์แต้มอะนะ เราก็จะถูกระงับใบขับขี่ได้นะ
ฮะ
แต่ตัวเองไม่ต้องกังวล เพราะเขามีให้อบรมกับกรมการขนส่งทางบก เพื่อขอคืนคะแนนได้
จ้า ครั้งหน้าจะระวังมากกว่านี้นะ
จ้า
ธนาคารกรุงไทยขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและรณรงค์เรื่องการมีวินัยทางจราจร เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ทุกท่านที่พลาดพลั้งจนได้รับใบสั่งจราจร ด้วยเทคโนโลยีในการตรวจสอบและชำระค่าปรับที่สะดวกสบาย ง่ายสำหรับทุกคน